ครับ
ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะคะ ไม่รู้ว่าสัญญาณการกลับตัวจะเกิดขึ้นหรือยังนะคะ ต้องไปคุยกับนักวิเคราะห์กันค่ะ
ครับเดี๋ยวพาไปพูดคุยนะครับกับคุณรณกฤต สารินวงศ์รองกรรมการผู้จัดการบล.คันทรี่กรุ๊ปนะครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรากำลังพยายามต่อสายคุณรณกฤตอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าให้มาดูสัญญาณภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะคะ ตอนนี้เองเนี่ยถ้าไปดูภาพของการปรับตัวขึ้นของเซ็ตอินเด็กไทยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาบวก 44 จุดนะคะ ฟื้นขึ้นมายืนอยู่เหนือระดับ 1,400 ได้ ตอนนี้ยืนที่ 1,425 จุดได้อย่างค่อนข้างจะสวยงามนะคะ แต่วอลุ่มการซื้อขายเมื่อเช้านี้ 25,000 ล้านบาทต้องรอดูอีกนะคะว่าครึ่งเช้าที่ผ่านมานักลงทุนต่างชาติเนี่ยเขาซื้อสุทธิเข้ามาหรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าเรามาดูจาก 10 อันดับหลักทรัพย์ most active นะคะจะเห็นได้ว่ากลุ่มที่มีแรงซื้อสะสมเข้ามาดันดัชนีหุ้นไทยให้พุ่งพรวดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ขึ้นมาได้ถึง 44 จุดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นขนาดใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะนำโด่งมาด้วยหุ้นในกลุ่มของพลังงานหลังจากที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกนั้นทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะคะ ก็ดันให้มากันยกแผงเลยปตท.เป็นครอบครัวมาเลยนะคะครอบครัวปตท.ตามติดมาด้วยปตท.ตัวแม่ PTTGC และก็สผ.ด้วย ส่วนกลุ่มธนาคารพาณิชย์ค่ะ หลังจากที่ราคาก็ลงมาค่อนข้างจะแรงตาม SET Index ไทยนะคะ แล้วก็คาดการณ์เรื่องของการทยอยประกาศผลประกอบการงบไตรมาสที่ 2 ราคาก็ค่อนข้างจะฟื้นตัวเลยทีเดียว สัญญาณของเซ็ตนั้นปรับตัวขึ้นมาล่าสุดนะคะ ตอนนี้ทะลุแนวต้านระยะสั้น 1,416 จุด ซึ่งเป็นสัญญาณการกลับตัวโดยมีเป้าหมายการปรับขึ้นไปสูงสุดนะคะ ที่เส้นค่าเฉลี่ย 200 วันที่บริเวณ 1,436 จุดนะคะ เราต้องไปจับตาดูกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ข่าวร้ายที่อยู่ในบ้านของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคาดการณ์การปรับลด GDP นะคะ ที่ตอนนี้หลายสำนักเนี่ยออกมาบอกแล้วนะคุณผู้ชมว่าเขาเนี่ยเตรียมจะปรับลดรวมถึงทางด้านของแบงก์ชาติด้วยนะคะ
ครับ
ที่ทางแบงก์ชาติเองเนี่ยบอกแล้วว่าเดี๋ยววันที่ 19 กรกฎาคมนี้จะมีการเตรียมหั่น GDP ลงมาให้ต่ำกว่า 5 แต่ทีนี้ในมุมมองของบรรดาโบรกเกอร์ต่างๆเขาก็มองว่าคือข่าวพวกนี้เนี่ยหุ้นจะมาก่อนข่าวเสมอนะคะ ราคาส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะ support กันไปสมควรแล้ว แล้วก็อย่าลืมที่เมื่อวานนี้เราได้คุยกับนักวิเคราะห์นะคะคุณวิกิตจากบัวหลวงเนี่ยก็บอกให้เราจับตาไฮไลท์อีกหนึ่งสำคัญในวันพรุ่งนี้นะคะ ที่ทางนายกรัฐมนตรีจะมีการพูดคุยกับหน่วยงานทางด้านเศรษฐกิจ หารือถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วย อันนี้ก็ต้องจับตาดูนะคะว่าจะมาดึง การบริโภคภายในประเทศนั้นให้กระเตื้องขึ้นมาได้หรือเปล่า ถ้าหากว่าดึงได้ก็จะเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ
ครับ
ที่จะทำให้ภาพรวมของ Domestic Play นั้นมีสัญญาณของการฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่องหลังจากที่อาจจะมีปัจจัยกดดันจากตัวเลข GDP นะคะ ส่วน Global Play เองมีปัจจัยบวกด้วยเช่นกัน จะเห็นได้จากราคาน้ำมันที่พุ่งขึ้นนะคะ แล้วเรื่องของการเดินหน้า QE เป็นปัจจัยที่สนับสนุนให้หุ้นของกลุ่ม Global Play นั้นมีโอกาสที่จะมีการฟื้นตัวต่อเนื่องเหลืออยู่อย่างเดียวค่ะ สัญญาณของต่างชาตินะคุณเทพกิจ
ครับ
ไม่รู้ว่าสรุปแล้วจะซื้อจะขายหรือว่าจะกลับเข้ามาลงทุนอย่างต่อเนื่องเมื่อไหร่นะคะ
ก็เป็นสัญญาณที่จะต้องเฝ้ารออย่างต่อเนื่องนะแม้ว่าเมื่อวานนี้เริ่มมีสัญญาณของการกลับมาซื้อแล้วก็ตามสำหรับนักลงทุนต่างชาตินะครับแต่พูดถึงปัจจัยต่างประเทศนะอย่างที่คุณธนวัฒน์พูดไปแล้วนะฮะว่าเรื่องของเม็ดเงินลงทุนต่างๆนะรวมไปถึงมาตรการ QE ที่ล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับมีรายงานการประชุมของเฟดนะครับว่าเฟดอาจจะต้องรอให้ตลาดแรงงานฟื้นตัว มากขึ้นกว่านี้นะครับก่อนที่จะตัดสินใจชะลอมาตรการ QE นะฮะแล้วก็มองไปที่กลุ่มพลังงานนะครับที่มีแนวโน้มแข็งแกร่งกว่าตลาดนะครับตอนนี้พาคุณผู้ชมไปตรวจสอบกับนักวิเคราะห์กันเลยนะว่าตอนนี้ทิศทางจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ พูดคุย ค่ะพูดคุยกันนะคะกับคุณธีรวุฒิ กานต์นิภากุลผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จาก CIMB ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะคุณธีรวุฒิคะดูภาพของสัญญาณของเส้นเด็กไทยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาฟื้นขึ้นมา 44 จุดแล้วก็นำมาด้วยหุ้นตัวขนาดใหญ่ทั้งกลุ่มแบงก์กลุ่มพลังงานเลยตอนนี้สัญญาณการกลับตัวของเส้นเด็กไทยเกิดขึ้นหรือยังคะ
ฮะ ครับ ฮะ ยังไม่ confirm นะฮะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะ confirm การกลับตัวจริงๆเนี่ย
อืม
เรามองอยู่ที่ประมาณ 1,554 ไอ้ยขอโทษ 1,454 จุดนะฮะ
ค่ะ
อืม
ที่จะเป็นการ
1,000
confirm ว่าจะเป็นกลับขึ้นมาขาขึ้นชัดเจน ตรงนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วงที่ว่าอาจจะมองว่าเป็นการเด้งขึ้นในกรอบขาลงได้อยู่
ค่ะ
ครับ
นะ
1,454 จุดนี่คือเป็นสัญญาณ ของการยืนยันการกลับตัวนะคะ
มัน ใช่คือมันต้องทะลุขึ้นไปแล้วยืนให้ได้
ค่ะ
นะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้น
งั้นถ้ายังจากวันนี้เนี่ยยังมองว่ายังเป็นการเด้งขึ้นในกรอบขาลงได้อยู่
เพราะฉะนั้นเป็นการ
อ่าฮะ
rebound เท่านั้นใช่ไหมคะถ้าหากว่ายังไม่ผ่านแต่ทีนี้
ใช่ ใช่ครับผม
การผ่าน1454จำเป็นไหมคะที่ต้องผ่านทีเดียวรวดเดียวหรือว่าอาจจะต้องค่อยๆขึ้นขึ้นลงๆแล้วก็สุดท้ายขึ้นไปให้ได้แบบนั้นนะคะ
ผมคิดว่ามันอาจจะต้องตามมาด้วย
ซิกแซกไป
volume การซื้อขายที่ค่อนข้างเยอะด้วยนะคือระดับต้อง
ครับ
60,000 ล้านขึ้นนะในวันที่มันเบรกขึ้นไปเหตุผลก็เนื่องจากว่าถ้าจะทำให้เกิดการกลับตัวเนี่ยมันต้องมีความมั่นใจในเรื่องของนักทุนเข้ามาซึ่งตอนนี้ถ้าดูวันนี้เนี่ยการที่
อืม
rebound ขึ้นมาขนาดนี้แต่ volume ประมาณ 25,000 ในครึ่งวันเนี่ย
ครับ
มันยังแสดงว่าตลาดยังค่อนข้างอ่อนแออยู่นะฮะแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ถ้าเราดูขึ้นมาเนี่ยหุ้นที่เป็นหุ้นที่ big cap ที่มีถูกแรง short ออกมาค่อนข้างเยอะในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยส่วนหนึ่งน่าจะเป็นการ cover short กลับเข้ามานะฮะ
เป็นการ cover short แล้วก็ดูจาก
ครับ
ใช่
สัญญาณในตลาดฟิวเจอร์แล้วเนี่ยคือต่างชาติเขายังคง short อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ผมคิดว่าตัวเมื่อวานต่างชาติ short ไปค่อนข้างเยอะนะ19,900 กว่าสัญญานะแต่ถ้าหักตัวยอด
อืม
net sell ออกของตัวแบงก์กรุงศรีเนี่ยเมื่อวานต่างชาติก็ยังเป็นยอด net sell อยู่เพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ
อืม
เราต้องจับตาดูในช่วงวันนี้ว่า ต่างชาติจะ position ยังไงว่าวันนี้ถ้าเกิดต่างชาติยัง short TFEX อยู่เนี่ยก็อาจจะเป็นสัญญาณอันตรายว่าหลัง
ครับ
ค่ะ
จากนี้อาจจะมีการลงอีกครั้งหนึ่งได้
ค่ะ
สัญญาณที่บอกนี่ถึงขนาดว่าจะทำให้หุ้นไทยหลุด 1,400 จุดอีกครั้งหนึ่งนะ
เมื่อวาน ถ้าเราดูเมื่อวานเราวิเคราะห์ไว้ช่วงเมื่อวานช่วงบ่ายนะว่าถ้าหลุด
ครับ
1,380 เนี่ยจะเกิด new low นะแต่เผอิญว่ามันลงไปแตะแล้วก็หลุดไปนิดหน่อยแล้วเด้งกลับขึ้นมายืนปิดเหนือได้เนี่ยดังนั้นเนี่ยว่ายังไม่ทำก็เลยทำให้เกิด
อืม
technical rebound ในวันนี้แล้วประกอบกับว่าเรื่องของเฟดออกมาค่อนข้าง support ด้วย
ค่ะ
นะฮะแต่คือว่าช่วงบ่ายเนี่ยอาจจะต้องระวังนะอาจจะมีแรงขายตรงแถวแนวต้าน
ครับ
1,436 จุดที่เรามองว่าตอนนี้เนี่ยถ้าโดยหลักการก็ควรจะแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยทยอยขายบ้างสักบางส่วนออกไปเพราะการว่าการ
ค่ะ
rebound อาจจะเป็นการ rebound ชั่วคราว
ค่ะตอนนี้สัญญาณต่างชาติยังไม่มีการกลับมาซื้อสุทธิเลยนะคะแล้วตอนนี้เองเนี่ยมีการ
ใช่ครับผม
short future ไว้ด้วยแต่ถ้าหากว่าไปดูจากถ้อยแถลงของเฟดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามีความเป็นไปได้ไหมคะที่อาจจะทำให้ต่างชาติเขากลับลำแล้วก็กลับมาซื้อสุทธิบ้านเราเป็นวันแรกบ้างเพราะว่ายังไม่ได้ซื้อเลยสักที
ใช่ครับ ถ้าซื้อคือจริงๆต้องแยกต่างชาติออกเป็นต่างชาติที่ในเอเชียกับต่างชาติที่เป็น long term fund
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
คือมันจะมีทั้ง long term fund ที่เข้ามาซื้อจริงๆ
อืม
เพื่อถือยาวกับ short term fund ที่เข้ามาซื้อชั่วคราว 2-3 วันแล้วก็ขายก็มี
ครับ
ค่ะ
นะซึ่งถ้าไอ้ประมาณอย่างนั้นเนี่ย 2-3 วันแล้วขายเนี่ยมีความเป็นไปได้วันนี้จะซื้อเพราะว่าค่าเงินบาทเช้านี้ก็กลับมาแข็งค่านะฮะแต่ถ้าเกิดมองในเชิงของ
อืม
long term fund ที่ซื้อแล้วถือเป็นปีเนี่ยจะยังไม่กลับมาเหตุผลก็เนื่องจากว่าแนวโน้มเศรษฐกิจที่มันชะลอตัวลงเนี่ยมันทำให้ทุกคนมองว่า earning ของผลประกอบการในบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมันน่าจะ peak ในไตรมาสที่2หลังจากนั้นเนี่ยมันจะชะลอตัวลงว่านั้นเนี่ยลักษณะของ long term fund เนี่ยผมคิดว่ายังไม่เข้าจะเป็น hedge fund เก็งกำไรระยะสั้นมากกว่าที่จะเข้ามาในช่วงวันสองวันนี้
ครับสัญญาณนี่เราจะจับตาดูตรงไหนฮะว่ามันจะมีโอกาสที่จะปรับลดลงแล้วแล้วก็ถือว่าอาจจะมีโอกาสที่จะปรับขึ้นได้บ้างอย่างที่ คุณพูดไว้ในช่วงก่อนหน้านี้
ก็คงต้องติดตามดูนะฮะเรื่องวันตัวที่ดีดนิ่งง่ายๆคือตัวอัตราแลกเปลี่ยน
ครับ
นะฮะเช้านี้เนี่ยแข็งขึ้นมาปุ๊บแล้วก็นิ่งตลอดอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าก็ยังไม่ confirm ว่าจะมีเม็ดเงินไหลเข้ามามากมายอะไรก็คือยังอาจจะเป็นเงินต่างชาติซื้อก็อาจจะเป็นได้แต่ว่าอาจจะเป็นเงินที่ต่างชาติอยู่ในตลาดเราอยู่แล้วก็ได้ยังไม่ได้ออกไปไหน
ค่ะ ค่ะการ
นะฮะ ถ้าเกิด long term fund ซื้อจริงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเห็นการแข็งค่าของค่าเงินบาทแรงกว่านี้แล้วก็ต่อเนื่องกว่านี้
เพราะฉะนั้นยังไม่มีนัยยะสำคัญอะไรทั้งสิ้นนะคะ
นะฮะ ใช่ครับผมครับผมก็ยังเล่นตามรอบทาง
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้า
index ไปก่อน
ค่ะถ้าเล่นตามรอบ
นะฮะ
index แล้วก็ดูสัญญาณของการกลับตัวยังไม่เกิดขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญตอนนี้การฟื้นของ SET Index ไทยที่นำมาด้วยหุ้นกลุ่มพลังงานกับกลุ่มแบงก์ตอนนี้สัญญาณของนักลงทุนสถาบันเป็นยังไงบ้างคะ
ส่วนใหญ่ ผมคิดว่าสถาบันเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเป็นการปิดกองทุนหลายๆกองนะฮะที่ทำให้มีการแรงขายของสถาบันค่อนข้างเยอะวันนี้เนี่ยก็อาจจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาทำตามธรรมชาติของสถาบันนะฮะ
ครับ อืม
ก็ ถ้าดูกลุ่มแบงก์เนี่ยเราคิดว่าต่างแบงก์เนี่ยอาจจะยังพอจะถือลุ้นไปรับผลประกอบการในอาทิตย์หน้าได้
ค่ะ
อืม
ส่วนกลุ่มพลังงานเนี่ยเนื่องจากว่าขึ้นมาค่อนข้างต่อเนื่องหลายวันแล้วก็ราคาน้ำมันตอนนี้เนี่ย ถามว่าจะยังยืนได้ระยะยาวไหมเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะเพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยที่ขึ้นมารอบนี้เนี่ยต้องยอมรับเป็นการเก็งกำไรของ
ครับ
hedge fund ไม่ใช่เกิดจาก fundamental เท่าไหร่
ค่ะ
นะพร้อมลงได้ทุกเมื่อแต่ไม่รู้ลงเมื่อไหร่แค่นั้นเอง
อะฮะ
ค่ะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ากลุ่มพลังงานเนี่ยไม่ซื้อราคานี้ต้องรอถือไว้รอขายข้างบนเลย
ครับ
ค่ะ
นะครับผม
สำหรับกลุ่มแบงก์นี่ถือลุ้นได้ทุกตัวป่ะฮะหรือว่า
ยังทุนได้อยู่นะเพราะจริงๆถ้าแบงค์ดู
ครับ
valuation เนี่ยปัจจุบันราคาแบงก์ก็ไม่ได้แพงอะไรแต่ว่าพอมีความเสี่ยงเรื่องชะลอตัวของเศรษฐกิจเนี่ยนักทุนก็จะ
อืม
discount ว่ากลัวว่า NPL จะมาก็เลยทำให้แบงก์เนี่ยลงมาค่อนข้างแรงแต่ถ้าเราดูงบที่จะออกไตรมาสนี้แบงก์ค่อนข้างดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะมีการเก็งกำไรแบงก์สัก 2-3 วันก่อนที่ประกาศงบกลางมาแล้วก็ไป sell on กันช่วงที่ประกาศ
ค่ะก็คือเก็งให้จนกว่าที่งบจะออกเท่านั้นนะคะสำหรับกลุ่มแบงก์แล้วก็อาจจะมีราคาร่วงลงไป
ออกมา ใช่ครับผม ครับ
sell on fact ก็ต้องระมัดระวัง
ใช่
หาจังหวะแล้วต้องดูด้วยว่างบออกวันไหนนะคะ
ครับผม ครับผม
และทีนี้มาดูที่การอนุมัติการจัดตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐาน2กองของกลต.ด้วยจะหนุนภาพรวมเซ็ตขนาดไหนและมีการวิเคราะห์ลึกไปไหมคะว่ากองทุนที่ออกนั้นจะเกี่ยวพันกับหุ้นกลุ่มไหนตัวไหนบ้างค่ะ
ทานโทษนะฮะกองทุนอะไรนะฮะ
สำหรับตัว
อ๋อ
ที่กลต.มีการอนุมัติการจัดตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐานค่ะเห็นบอกว่าจะเป็นกลุ่มธุรกิจขนส่งกับธุรกิจไฟฟ้าค่ะ
อ๋อ ก็จะเป็นจริงๆแล้วเนี่ย การตั้งเนี่ยมันจะเป็นเฉพาะแต่ละบริษัทที่ยื่นเข้าไปนะ
ค่ะ
ครับ
ว่าจะขอตั้งกองอะไรก็ต้องไปดูว่าบริษัทนั้นเนี่ย ตัวไหนครับถ้าเป็นเรื่องของขนส่งเนี่ยก็ผมคิดว่าก็จะเป็นตัวที่ยื่นเข้าไปซึ่งจริงๆแล้วตัวกองทุน Infra Fund ตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูเนี่ยก่อนหน้านี้มีละคนหนึ่งก็คือตัว BTS ที่ทำไปก่อนหน้านี้ซึ่งก็
ค่ะ
BTS ก็ได้ประโยชน์ได้เงินมาก้อนหนึ่งก็ไปลงทุนต่อได้ก็ขึ้นอยู่กับเป็นรายตัวนะไม่เป็นในภาพรวมนะไม่ถือว่าเป็นเกี่ยวกับภาพรวม
ค่ะ อ่า ค่ะแล้วทีนี้ทาง
ครับผม
CIMB พอจะทราบไหมคะว่าทั้งสองกองนี้นี่มาจากตัวไหนหรือว่าต้องรอให้ทางด้านของกลต.เป็นผู้ประกาศ
ต้อง ใช่ฮะผมคิดว่าต้องรอถ้าดูตอนนี้เนี่ยที่ยื่นเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
SPCG นะฮะถ้าเกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ยผมเดาว่าจะเป็น
ค่ะ
SPCG
ครับ
ส่วนขนส่งเนี่ยยังไม่แน่ใจนะก็จะมีส่วนของ BECL มั่งอะไรมั่งที่พูดแต่ผมเนี่ยว่ายังไม่ confirm ตัวนั้น
เพราะฉะนั้นก็คือไม่ confirm นะคะแต่ว่าที่ยื่นพอจะทราบกันอยู่ว่ายื่นกับกลต.นะคะก็มี2ตัวนี้แต่ว่าตอนนี้ต้องรอกลต.ประกาศนะคะเพราะฉะนั้นถ้ากลยุทธ์ในการลงทุนช่วงบ่ายนี้จังหวะที่เซ็ตขึ้นมาถ้าจะเข้ามาเลือกลงทุนหุ้นนี่
นะฮะ ครับผม ครับผม ครับ ครับ
CIMB มีแนะนำหุ้นตัวไหนบ้างคะ
ตอนบ่ายนี้เราเลือกให้นักลงทุนเรื่องทยอยขายบางส่วนมากกว่าที่จะเข้าไปซื้อเพิ่มนะเพราะว่ามองที่ว่าในตอนนี้ที่เราโฟกัสเนี่ยเรายังมองว่าหุ้นใหญ่จะเป็น
ครับ
lead ส่วนหุ้นเล็กเนี่ยจะยังไม่แนะนำเพราะว่า
ค่ะ
ตลาดยังไม่พร้อมที่จะเล่นหุ้นเล็กในช่วงนี้นะก็
อืม
ค่ะ
คงคิดว่าถ้าบ่ายนี้ขึ้นมาแถว 1,436 แนะนำให้ขายบางส่วนออกไปก่อนนะกลุ่มแบงก์
ค่ะ
ทยอยขายสักประมาณเท่าไหร่ฮะกี่เปอร์เซ็นต์ได้ฮะ
กับพลังงาน สัก 30% ของที่ซื้อมานะ
30%
ค่ะ
ครับ
แล้วหุ้นใหญ่ที่พอจะตั้งรับได้ล่ะคะแนะนำเป็นตัวไหนดีคะ
ผมคิดว่าถ้าเป็นหุ้นใหญ่เนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูความแข็งแกร่งเนี่ยก็จะเป็นตัว KBank กับ BBL นะสองตัวที่จะเป็น
ค่ะ
lead ของรอบนี้ได้นะถ้าเราดูเมื่อวานลงสองตัวนี้บวกนะถ้าเกิดวันนี้เด้งเนี่ยสองตัวนี้ก็น่าจะเด้งแรงไว้กว่าคนอื่นนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะ
เอาละครับ
ครับผม
คะ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอย่างที่บอกกันไปนะคะว่าในช่วงจังหวะที่หุ้นขึ้นนี้ให้ทยอยขายนะคะเพราะว่าสัญญาณการกลับตัวถ้าในมุมของ CIMB อยู่ที่ 54 จุดนะคะ ยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวและ volume ต้องมาประมาณ 60,000 กว่าล้านตอนนี้ครึ่งเช้าปาไปแค่ 25,000 ล้านบาทส่วนเรื่องของการจัดตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐานนะคะ
ครับ
ยังไม่ยืนยัน 100% ต้องรอทางกลต.ประกาศออกมา แต่ที่มีการยื่นไปค่ะ ข้อมูลค่อนข้างจะตรงกันกับหลายโบรกเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นในกลุ่มขนส่งก็น่าจะเป็น BMCL แล้วก็กลุ่มไฟฟ้าคาดว่าน่าจะเป็น SPCG นะคะไม่ยืนยันนะคะคุณผู้ชมต้องรอกลต.มีการประกาศออกมา แต่อันนี้เป็นการไป retest back เข้าไปนะคะว่าดูว่ามีบริษัทไหนบ้างที่มีการไปยื่นนะคะ
ครับขณะเดียวกันนะฮะที่บอกว่าทยอยขายก็คือ 30% ของที่ซื้อมานะถ้าหากว่าดัชนีขึ้นไปถึงประมาณ 1,436 จุดนะเพราะว่าตอนนี้สัญญาณยังไม่แน่ชัดนะครับว่าจะกลับมาบวกอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าดูแล้วถ้าหากว่าดัชนีจะขึ้นไปได้ต่อเนื่องเมื่อกี้คุณธีรวุฒิก็บอกแล้วนะว่าดัชนีคงต้องไปประมาณ 1,450 กว่าจุดได้นะฮะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับจะพาไปตะลุยตลาดทุนกันครับ
นะคะ ค่ะ